คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่า ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผม ล่องโต๊ด CH นะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเออก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ทุกคน bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งนะทุกคน บักส้มกลับมาแล้วหายไปหนึ่งวันสองวันหายไปแล้วไปทำธุระมานะเพื่อนๆเออก็เออกลับกลับมาแล้วฟันเหลืองก็เออ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเพื่อนๆไป วันนี้ผมพกทุนมาแค่ หกสิบเก้าบาทนะเออ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ bet สามแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะแตกง่ายแตกดีหรือเปล่าวันนี้โอ้ยมาถึงก็เอาเลยมาหน่อยดีวะ มาหน่อยดีวะมาหน่อยดีวะเอ้ยมาว่ะมาว่ะทุกคนมาว่ะเฮ้ยยี่สิบสองบาทแล้วจังหวะนี้วายต่ออีกโอ้โห สามสิบบาท เฮ้ยมาถึงเปิดไม้แรกก็ประเดิมเลย ไม้แรกก็ประเดิมเลยนะดอกนี้ได้มาหกสิบบาทนะเพื่อนๆ โอ้ยมาว่ะ มาว่ะทุกคนมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยวันนี้เออไพ่แถวแรกมาแล้วแหละไพ่แถวแรกต้องมาแล้วแหละเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้ห้าสิบสี่บาทเออมาดิสวยงามพระรามแปดดอกนี้หกสิบหกบาทหกสิบสตางค์นะเออ หัวทุนมาหกสิบเก้าบาทตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทแล้วเฮ้ยแปดสิบบาทแล้วตอนนี้เออมา มาหน่อยดิวะ มาหน่อยดิวะ หากลมก็มาโอ้โห หากลมก็มาโอ้โห ยอมขอบตาดำลอดตาเหมือนหันไปเห็นชัดเธอตอนเด็กยังง้อไม่อ่อนเดิมหนึ่งยาเห็นใจได้เจอ ร้องก็ไม่เป็นนะแต่อยากร้องนะมันโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเฮ้ย โอ้เป็นสามตกใจเลยมากหนึ่งร้อยยี่สิบเออกำไรมาสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วเว้ยเอาอยู่ เอาอยู่เปิดประเดิมก็เอาเลยเหรอเปิดประเดิมก็มาเลยเหรอเหรอ ฮัลโหลมาเลยเหรอมาเลยเหรอเฮ้ยมาเลยเหรอเฮ้ย มาต่อไว้โอ้โหหนึ่งสี่สิบบาท สี่สิบบาทตรงนี้ยังไงต่อเออนะกลมหนึ่งร้อยแปดบาทเฮ้ยมาต่อโอ้ภาษาจีนอีกทุกคนยี่สิบสองบาทเฮ้ยมาตลอดหรือเปล่าโอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยเออ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเลยเฮ้ย โอ้โหเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกทุนอะไรอีกก็ขอเข้ามาได้นะเออ ก็ โอ้โหแตกดีเกินแตกดีตั้งแต่ต้นเกมเลยอะเออมาขอสัก สามสิบหมุนไปเพื่อนเออมายังไงยังไงเงียบจริงเลยเงียบจริงเลยฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล my friend เฮ้ยอย่างเงียบเงียบแบบแปลกๆว่ะทุกคนอย่างเงี้ยเงียบแบบแปลกๆว่ะเฮ้ยเงียบแบบแปลกๆนะเฮ้ยเงียบแปลกๆหรือเปล่าเงียบแปลกๆหรือเปล่ากูเปิดเทอร์โบแล้วไอ้สัตว์ไม่ทันใจกูเลย แต่ทุกคนย้ำว่า เออไม่ได้ย้ำหรอกทุกคนก็ใครที่ปั่นปั่นนะก็แนะนำให้ใจเย็นๆนะใจใจร้อนเหมือนผมนะ เอออุ้ยเอ้าแม่ เข้าฟรีสปินเฉยเลยว่ะเพื่อนอี มาดิมา โอ้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยไม่มาเลย ไม่มาเลย เอาหน่อยดิว่าสองกลมมาเออสวยสองขีดต่อเออสวยงามพระรามแปดห้าขีดต่อหรือเปล่าเออเหอะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วแต่วายวายใช้ไม่ได้นะ วายเกิดเกิดสเกิร์ตสเกิร์ตด่างนะสเกิร์ตด่างนะตอนนี้ยังไงโอ้โห มาต่อดิเออสวยงามพระรามแปดอีกแล้วมา วายต่อก็ไม่มี วายดีก็ไม่ต่อโอ้โหโอ๊ยโอ๊ย ยี่สิบสี่บาทเอง เฮ้ย ยังไงเนี่ยเพื่อนๆยังไงเนี่ยเออ ยังไงอืมแตกไม่ถึงร้อย จะหลุดแปดสิบห้าบาทเองเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะไปสามมันน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่กำไรขึ้นมาสี่ร้อยแล้วนะสี่ร้อยหกสิบบาทแล้วเออ ไม่ไหวว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยเงียบจริง โหเงียบอย่างนี้เงียบแบบแปลกๆหรือเปล่าเนี่ยเงียบแบบแปลกๆหรือเปล่าฮัลโหล เงียบแบบแปลกๆหรือเปล่าฮัลโหล เฮ้ยเงียบแบบแปลกๆหรือเปล่านี่ เฮ้ยเอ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 ้ยค้างเอ้ยทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้ว เออมาต่ออีกเออสวย สองอุ้ยอ้าว เข้าอีกแล้วอะไรกันเนี่ย โอ้โห จะแจกเท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้แจกไม่ถึงร้อยเหี้ย โหทุกคนมันขอเบาแอร์หน่อยนะหนาวจริง หนาวจริงหนาวจังเลย โอ้ยเอาฟรีในฟรีโอ้ย ฟรีในฟรีอีกแล้วทุกคนเฮีย ดอกนี้แปดสิบสี่บาทว่ะเฮ้ย มาได้ว่ะมาได้ว่ะเฮ้ย สี่แปดสี่บาทว่ะดอกนี้ยังไง ยี่สิบเอ็ดหมุนทุกคน ยี่สิบเอ็ดหมุนว่ะเฮ้ยมาว่ะ มาว่ะทุกคน ถ้าถ้าคุ้มกับกำไรถ้าคุ้มว่าผมได้กำไรเยอะผมว่าผมเลิกเลยนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดตะบี้ตะบันกดไปเนี่ยมันจะหมดนะเออถ้าหมดมาก็นี่แหละซวยนะทุกคน
两倍，四倍，六倍，
二条。
十倍，十倍，
หนึ่งร้อยสองบาทเหรอเพื่อนไอ้เหี้ยได้แค่นี้เหรอ สองหมุนฟรีในฟรีเนี่ยไอ้เหี้ย ได้แค่นี้เหรอ ฮัลโหล
二条。
หนึ่งร้อยสามบาทอีกแล้ว
两倍
东园一点红，
四倍
前奏。
สวยสิบห้าบาทสวย
十倍
ไปแดงลูกพ่อเออมาเก้าสิบบาทก็มา ไว้สี่ตัวโอ้โหดอกนี้หกร้อยโอ้
两倍，四倍，两倍，
哈哈，
四倍，
红
六倍，两倍，四倍，两倍，
东园一点红，
四倍，
โอ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วเชี่ยสติมาแล้วเมื่อกี้
条。
โอ้ย เอาเว้ยดอกนี้ได้เท่าไหร่พันหนึ่งว่ะเฮ้ยเอาเว้ย โอ้โหกำไรมาเท่าไหร่พันห้าแล้วว่ะเพื่อน
五条。
เออ
东园一点。
พันห้าแล้วว่ะเฮ้ยพันห้าแล้วว่ะเออสิบสามบาทโอ้โห combo อย่างนี้ combo อย่างนี้มีดีแน่นอน มีดีแน่นอนนะเหรอ มีดีแน่นอนนะเหรอ ผมว่าทุนมาหกสิบเก้าบาทเองแล้วนะเนี่ยเพื่อน เออมามาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าเออสวยงามพระรามแปดมาต่อเออสวยโอ้โหดอกนี้สามสิบสามบาทไปไป หกสิบสองบาทว่ะเฮ้ย เฮ้บเฮ้บโอ้โหโอ้โห ขึ้นเบ็ดไหมล่ะทุกคน ขึ้นเบ็ดไหมล่ะมา มากำไรมาแล้วเราก็อย่าไปกลัวดิอย่าไปหวั่นดิทุกคนอย่าไปหวั่นดิเออมาตอนอือมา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 โอ้โห ไอ้เหี้ยเออสวยแปดสิบสี่บาทมาได้อยู่ หกสิบบาทแล้วมาได้อยู่สามสี่ ไหลอย่างนี้ ไหลอย่างนี้ไหลมาต่อดิวะ ห้าสิบบาทเลยเพื่อนๆโอ้โหสามสิบบาทดอกนี้เลิกเลยเลิกเลยไหมทุกคน หกร้อยสามสิบหกบาทโอ้ยกำไรมาสองพันสองว่ะเฮ้ย ทุกคนเลิกไหมอ่ะ เลิกดีปะ ไอ้เหี้ย ถ้าเกิดตะบี้ตะบันกดไปเนี่ยมันก็จะเงียบแบบนี้นะทุกคนเออ มันก็จะดูดแล้วนะโอ้โหทุกคน เออผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าวันนี้มาคลิปแบบสั้นๆนะเออก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออก็ อยากจะบอกว่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนโอเคหรือเปล่าล่ะเออ ก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ารักทุกคนนะเออบ๊ายบาย ไปละบัตรล้มไปละบัตรล้มไปไปไป ไปแล้วไปไปแล้วทุกคน เออก็บ๊ายบาย